ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับชมรับฟังหนังสือเสียง เรื่อง คนคืออะไร ทำไมสำคัญนัก โดยพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ในหัวข้อเรื่องทิศทางของพระอริยะ และหัวข้อ ใครจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ณบัดนี้ค่ะ ทิศทางของพระอริยะ ขอยืนยันว่าพระอริยะของพุทธที่ถูกที่แท้นั้นจะไม่ใช่คนเฉยๆเหนื่อยๆ หรือเป็นผู้ไม่เอาภาระสังคม เป็นคนเอาแต่เงียบๆไม่รู้ไม่ชี้ดังที่คนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนเองแท้ๆได้พากันหลงเข้าใจผิดเพราะมีมิจฉาทิฐิเห็นเพี้ยนจากพุทธไปแล้วและไปเดาเอาสภาพอาการกริยาของนักบวชนอกศาสนาพุทธพวกฤาษีว่าเป็นพุทธจึงหลงเทิดทูนพระสงฆ์ที่เฉยๆเหนื่อยๆหรือหลงเทิดทูนพระสงฆ์ที่หนีผู้หนีคนหลบหลบหลับหลับโดยเฉพาะที่หลงผิดเอามากๆก็คือหลงว่าพระสงฆ์ที่เอาแต่อยู่ป่าเขาถ้ำแสวงหาแต่ธรรมชาตินิ่งสงบแบบพาซื่อที่ไม่ขยันติดป่าเขาถ้ำติดธรรมชาติที่ไม่มีความกระตือรือร้นเอาภาระสังคมไม่เอาภาระการงานที่เอาแต่นั่งหลับตาทำสมาธิเงียบๆนิ่งๆหรือไม่ก็สุภาพเรียบร้อยแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรกับสังคมนั่นแหละว่าเป็นพระอริยะแถมกลับเข้าใจตรงกันข้ามไปอีกเสียว่าพระสงฆ์ที่กระตือรือร้นเอาภาระสังคมขยันขนขวายอยู่ไม่เอาถ่านกับการอยู่ป่านั้นเป็นผู้มีกิเลสอยากดังไม่ใช่คุณลักษณะของพระอริยะซึ่งตามสามัญทั่วๆไปก็แน่นอนละที่ย่อมจะมีพระสงฆ์ผู้มีกิเลสอยากดังหรือยังไม่ใช่พระอริยะแต่ขยันปนอยู่ด้วยจริงหรือพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาอาศัยคราบนักบวชอยู่สร้างฐานะอยู่ล่าโลกธรรมอยู่ก็มีจริงแต่ก็ต้องเข้าใจพระอริยะของพุทธให้ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิให้ได้ ซึ่งก็แน่นอนย่อมจะอ่านพระอริยะของพุทธออกหรือจะรู้พระอริยะได้ยากยิ่งจริงๆแหละ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพุทธมามกะทั้งหลายในปัจจุบันนี้เข้าใจสัมมาอริยมรรคองค์แปดไม่ได้ ถึงได้ก็ไม่ลึกไม่รอบ ไม่ถูกสัจจะสาระที่ลึกซึ้งวิเศษซับซ้อนจนครบจนถ้วน แม้รู้แม้เข้าใจได้ถูกได้ลึกได้รอบ ก็ใช่ว่าจะปฏิบัติได้ตามกันง่ายๆ ดังนั้นพระอรหันต์จึงเป็นบุคคลที่ใครๆจะพึงรู้ พึงเห็นได้ยาก ในวงเล็บทุรนุโพธะทุทัสสะ แต่สัจธรรมก็คือสัจธรรม พระอรหันต์จริงก็คือพระอรหันต์จริง คนขยันแต่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็คือคนขยันที่ไม่ใช่พระอรหันต์ คนขี้เกียจ คนติดหลงแม้แต่ความสงบก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์นั่นก็ต้องแน่ๆ พระอรหันต์ก็คือผู้ที่ดับกิเลสส่วนตนจนสิ้นอาสวะแล้ว และขยันช่วยสัตวะโลกอยู่ ถ้าท่านตั้งจิตศึกษาเพิ่มบำเพ็ญเพ่งเพียรเพิ่มขึ้นอีก หรือตั้งจิตต่อภูมิปฏิบัติจริยาและศีลของพระโพธิสัตว์ขึ้นมาอีก ท่านก็ย่อมได้ชื่อว่าพระโพธิสัตว์ที่เพิ่มพุทธภูมิขึ้นมายิ่งขึ้นอีกตามลำดับ แต่ก็ยังไม่ได้มีตำแหน่งพระนิยตโพธิสัตว์กันง่ายๆดอกนะ กว่าจะไต่เต้าก้าวไปสู่ความเป็นพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ไปตามลำดับ หรือก้าวขึ้นเป็นพระปัจเจกสัมมาสัมโพธิพุทธเจ้าสูงขึ้นสูงขึ้น ซึ่งต่างกับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่สอนคนไม่ได้ เพราะพระปัจเจกแบบนั้นไม่ใช่ผู้ปฏิบัติตามสัมมาอริยมรรคของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์ ต้องบำเพ็ญเพียรไปอีกเสียก่อน ตราบจนมีบารมีธรรมเพียงพอโน่นแหละ ท่านจึงจะได้ชื่อว่าพระนิยตโพธิสัตว์ ผู้ได้รับคำพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เที่ยงแล้วที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคต พระโพธิสัตว์ดังนี้เองที่สืบต่อวัฏฏะอันยาวไกลไม่มีที่สิ้นสุดของพระพุทธศาสนาเอาไว้ ชั่วกาลนานเป็นสายเป็นเชื้อพันธุ์เป็นลูกโซ่อันยาวเหยียด จึงได้ชื่อว่าความหมุนความวนไม่มีที่จบ แม้สิ่งใดๆก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป หรือแปรเปลี่ยนไปแล้วก็เกิดใหม่ตั้งอยู่และดับไปใหม่อยู่ตราบนิจนิรันดรของอันใดก็ไม่ใช่ของใครที่จะยึดจะถือเอาเป็นเจ้าของนิรันดรได้ เหตุกับผลเท่านั้นที่จะนำพาไปเป็นปัจจัยแก่กันและกันก่อเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และมีแต่เหตุกับผลเท่านั้นที่อุบัติเป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมุนวนอยู่อย่างไม่รู้จักจบสิ้น ใครจะเป็นพระพุทธเจ้า การจะได้อุบัติเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องมาจากเหตุ เหตุนั้นก็คือบุคคลที่ได้อุตสาหะสั่งสมบารมีอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับลำดับจริงๆแท้ๆมีคุณธรรมครบพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับ หรือมีความรู้ในความหมายแล้วก็ปฏิบัติจนถูกต้องตามมรรคอริยสัจจึงจะเกิดปฏิเวทบรรลุผลอริยสัจเป็นเนื้อสภาวะของความจริงและแล้วก็ศึกษาทำให้เกิดความรู้ในความหมายของความจริงที่สูงขึ้นนั้นอีกก็เป็นปริยัติในระดับสูงแล้วจึงจะปฏิบัติจนเป็นปฏิเวทเกิดผลสูงขึ้นอีกเป็นชั้นๆสลับซับซ้อนเป็นปฏิสัมพัทธ์สัมพันธ์อันต่อเนื่องไปแล้วแล้วเล่าๆสอดซ้อนกันจนครบจริงเป็นลำดับลำดับ พระพุทธเจ้าตรัสถึงความเป็นลำดับในพุทธธรรมของพระองค์ว่าน่าอัศจรรย์แปดประการดังมหาสมุทรมีความเป็นลำดับอย่างลาดลุ่มทั้งลุ่มลึกทั้งเอียงลาดทั้งเนินลาดต่อเนื่องสม่ำเสมออย่างวิเศษไม่โกรกชันเหมือนเหว มีการศึกษาสิกขาไปตามลำดับ มีการกระทำกริยาไปตามลำดับ มีแนวทางความประพฤติปฏิปทาไปตามลำดับมิใช่ว่าจะบรรลุรู้แจ้งแทงทะลุสูงสุดกันอย่างพรวดพราดนายตะเกเนวะอัญญาปฏิเวโท มหาสมุทรนั้นเต็มเปี่ยมอยู่เสมอไม่ล้นฝั่งไม่แทรกผสมกลนเกลื่อนไปด้วยซากศพ แม่น้ำสายใหญ่ๆเมื่อไหลไปรวมในมหาสมุทรแล้วย่อมละชื่อละโคตรเดิมหมดและไม่ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็มเพราะน้ำทั้งสายทั้งจากแม่น้ำทุกสายทั้งจากสายฝนมหาสมุทรทั้งหลายล้วนมีรสเค็มรสเดียวมหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิดมหาสมุทรเป็นที่พำนักของสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆมีร่างกายใหญ่ๆทั้งแปดนี้เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนแต่เกื้อกูลกันอย่างน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมา พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบห้า
อุโปสถสูตร ข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ดังนั้นการจะได้บรรลุกำเนิดเป็นองค์พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะต้องบำเพ็ญกันมาตามลำดับลำดับอย่างลาดลุ่มเป็นอัศจรรย์ยิ่งกว่ายิ่งแน่ๆและต้องได้บรรลุภูมิธรรมที่มีสภาวะเนื้อหาด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเกิดผลจากปฏิบัติครบพร้อมสมบูรณ์กันมาตามลำดับลำดับอย่างละเอียดลึกซึ้งสุดลึกซึ้งสลับซับซ้อนยิ่งกว่าความสลับซับซ้อนใดๆที่มนุษย์สุดยอดจะพึงมีได้แน่ยิ่งกว่าแน่จึงย่อมจะไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นใครก็ได้จากฐานปุถุชนแท้ๆโดยไม่เคยบรรลุมีสภาวะในตนเป็นพระอริยะใดๆกันบ้างเลยไม่เคยลิ้มรสพุทธธรรมที่เป็นอารยะที่เกิดเป็นสภาวะจริงในตนเลย
แต่ก็สามารถทะลุพรวดตัดลัดจากสภาพคนที่มีแค่เพียงสภาวะภูมิปุถุชน
บรรลุผลุงเกิดเป็นพระอริยะที่มีภูมิขั้นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทันที มันก็น่าประหลาดชอบกลอยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายก็ลองคิดกันดูเถิด และลักษณะเช่นนั้น ชื่อว่า
มาจากเหตุเป็นลำดับลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ได้ละหรือ
ถูกต้องตรงตามความหมายความจริงที่ส่อที่แสดงถึงความลาดลุ่มเป็นลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แน่หรือ
ตามที่เชื่อถือกันมาในสายเถรวาทนั้น
บ้างก็อธิบายว่าผู้เป็นพระโพธิสัตว์นั้นก็ต้องบำเพ็ญอยู่นานแสนนาน ทว่าแม้จะบำเพ็ญเก่งยอดเก่งเยี่ยมปานใดก็ตาม อย่างเก่งก็ได้แต่รู้เยี่ยมรู้ยอด เป็นได้แค่เพียงสุตตมยปัญญา จินตามยปัญญาเท่านั้น จะผ่านขึ้นไปเป็นภาวนามยปัญญาไม่ได้ เพราะถ้าขืนเป็นภาวนามยปัญญาก็ต้องผ่านขึ้นไปเป็นผู้บรรลุผลได้ภูมิอริยะ ซึ่งเถรวาทยึดถือกันจริงๆเลยว่า พระโพธิสัตว์จะเป็นพระอริยะไม่ได้ จึงไม่มีสิทธิ์จะมีภูมิถึงขั้นบรรลุผลของสภาวะอริยะ ต้องดำรงตนเป็นปุถุชน อันมันอยู่อย่างนั้นเอง ถึงวันดีคืนดีก็จะบรรลุจากปุถุชน ผู้ไม่สามารถได้มีสภาวะเป็นอริยะสักนิดสักน้อยกับเขาบ้างเลย นั่นแหละทะลุพรวดผ่านผลุงขึ้นไปเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลย มันก็ค้านแย้งกับคำตรัสยืนยันของพระพุทธเจ้ากันแล้ว และดูเป็นละครตลกหรือเป็นละครน้ำเน่าสิ้นดี ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องเพราะหลงเชื่อกันผิดๆในสายเถรวาทมานานว่า เมื่อบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์แล้วไซจะไม่มีสิทธิ์เป็นพระอริยะ นี่แหละเป็นเหตุทำให้เดาส่งกันไป จึงกลายเป็นตัวการทำให้อั้นเหมือนดังเขื่อนกั้น ฉะนั้นไม่ลาดลุ่มเป็นลำดับอย่างน่าอัศจรรย์ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเลย ทั้งนี้ทั้งนั้น
ก็เพราะเข้าใจกันว่าถ้าขืนบรรลุเป็นพระอริยะ
อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นพระโสดาบัน เมื่อเป็นพระโสดาบันเข้าแล้ว ก็จะต้องบรรลุเป็นพระอรหันต์กันไปเสียก่อนแน่ๆ ภายในเจ็ดชาติเท่านั้นเป็นอย่างมาก สำหรับพระโสดาบันที่ต้องใช้เวลานานที่สุด ก็เลยต้องอดได้บำเพ็ญเพื่อไปเป็นพระพุทธเจ้ากัน เพราะหากเป็นพระโสดาบันแล้ว มันก็ต้องเลื่อนต่อไปจนจบอรหันต์ตามกำหนดอย่างมากเจ็ดชาติดังกล่าวนั้น และจุดที่พาให้ต้องยึดถือกันอย่างหนักว่าถ้าผู้ใดตั้งจิตบำเพ็ญพุทธภูมิเป็นโพธิสัตว์แล้ว จะเป็นพระอริยะเสียก่อนไม่ได้นั้น ก็เพราะหากเป็นพระอรหันต์แล้ว ทุกองค์ถึงคราวตายลงจะต้องดับสูญจะเกิดอีกไม่ได้ จะต่อภพต่อภูมิอะไรอีกไม่ได้เป็นเด็ดขาด ต้องพินาศสิ้นหมด
จึงเป็นอันหมดสิทธิ์ที่จะบำเพ็ญโพธิสัตวภูมิ
เพราะโพธิสัตวภูมิต้องใช้เวลากว่าเจ็ดชาติแน่ ด้วยเหตุดังนี้ ชาวเถรวาทจึงไม่เคารพบูชาหรือยกย่องเชิดชูพระโพธิสัตว์เหมือนชาวมหายาน เพราะยึดมั่นถือมั่นว่าพระโพธิสัตว์จะดีเด่นสูงส่งแค่ไหนแค่ไหน ก็ไอ้แค่ปุถุชน ส่วนชาวมหายานก็หลงตนแต่ว่ามุ่งเป็นพระโพธิสัตว์สูงส่งเลิศลอย จนดูตัวเองก็ไม่ออก พูดก็อย่างหนึ่ง ตัวเองเป็นก็อีกอย่างหนึ่ง หลงตัวหลงตนจนตัวเองได้แต่บัญญัติว่ามีโพธิญาณ มีอภิญญาสอนผู้อื่นบรรลุเป็นยิ่งกว่าอรหันต์กันง่ายๆอย่างนั้นอย่างนี้ ชี้ได้อธิบายได้เป็นฉากๆทั้งๆที่ตัวเองออกนอกรีดนอกรอย
หลงแต่ว่ามุ่งประโยชน์ผู้อื่นตะพึดตะพือจนตนเองออกนอกศีลออกนอกวินัย
เลอะเทอะขนาดไหนขนาดไหนก็ยังไม่รู้ตัวรู้ตน กระทั่งเต็มไปด้วยเดรัจฉานวิชาทำมาหากินยิ่งกว่าคฤหัสถ์พระมีเมียก็ได้เป็นต้น
ชาวเถรวาทยุคนี้ก็เถอะ
ก็เชื่อบัญญัติอาจารย์หลงเดรัจฉานวิชาหาเมียดุจเดียวกัน เพราะฉะนั้นผู้ไม่มีภูมิธรรมจริงก็จะคาดคะเนเอาได้แค่ตามทฤษฎีหลักๆในรอบตื้นๆ และก็จะได้ความจริงเพ้นๆตามความหมายต้นๆเท่านั้น พอถึงความจริงของภูมิสูงขึ้นสูงขึ้นจะเดาความจริงไม่ถูก เพราะธรรมขั้นสูงขึ้นนั้นมันมีความสลับซับซ้อนลึกซึ้งอีกมากมาย โดยเฉพาะมีสัจจะย้อนสภาพ ปฏินิสัคคะ เป็นตัวแปรที่สำคัญมาก สัจจะย้อนสภาพนี้เป็นความกลับไปกลับมาของความหมายแต่ละระดับที่ทำให้การเดาความจริงผิดพลาดเพราะเป็นต้นว่าแค่ความหมายของคำว่าเกิดกับตายสองคำนี้ตามเนื้อหาของสัจธรรมแล้ว เมื่อจะว่าด้วยความหมายก็ต้องใช้คำว่าเกิดว่าตายอยู่ตลอดไปสื่อความหมายกัน ซึ่งเรียกกันกลับไปกลับมาอย่างสลับซับซ้อนวนเวียนยิ่งกว่ายิ่งนัก เพื่อแจ้งเนื้อหาของความจริงไปตามความจริงแต่ละขั้นแต่ละอัน ไม่ว่าจะเป็นการเกิดการตายของรูป หรือการเกิดการตายของนาม และแม้รูปจะแปรตัวมาเป็นนาม หรือนามจะแปรตัวไปเป็นรูปที่ลึกซึ้งสลับซับซ้อนกี่ชั้นกี่ระดับอีกนักหนาก็ตาม และความหมายของสภาพเกิดกับตายสองคำดังกล่าวแล้วนี้ มันเป็นสภาพที่แยกกันตายตัวไม่ได้ง่ายๆเอาเสียด้วยสำหรับเรื่องของนามธรรมที่สลับซับซ้อนมากๆ หรือยิ่งลึกยิ่งสูงมากๆ เพราะคำว่าเกิดว่าตายสองสภาพนี้ก็เหมือนเหรียญสองด้าน
ซึ่งผู้รู้ดีมีปัญญา
ก็จะเห็นสภาพเกิดสมบูรณ์ในตัวแต่ละด้านของมันได้ และมันก็จบสมบูรณ์หรือตายในตัวของมันแต่ละตัวได้ เนื่องจากการเกิดคือการตายและการตายก็คือการเกิด เช่น การตายของความชั่วคือการเกิดของความดี โดยความหมายก็เกิดและตายสองคำเรียก แต่โดยความจริงก็คือสภาพเดียว หรือการตายของความดีอีกขั้นหนึ่งก็คือการเกิดของความดีที่ยิ่งขึ้นไปอีก ดังนี้เป็นต้น นิกายเถรวาทตัดความจริงของโพธิสัตวภูมิไปเลย ไม่ศึกษา ไม่บำเพ็ญ จึงมีความรอบรู้ในความหมายความจริงที่ลึกซึ้งของภูมินี้กันไม่สมบูรณ์
เหตุดังนี้เอง นิกายเถรวาทจึงถือว่า
พระโพธิสัตว์ไม่มีสิทธิ์เป็นอริยะแม้ขั้นใดขั้นหนึ่งตามที่ได้อธิบายมานี้ก็เพียงคร่าวๆ แต่กระนั้นก็ยังอุตส่าห์มีผู้พยายามเดากันว่าผู้บำเพ็ญโพธิสัตวภูมิจะเป็นพระอริยะก็ได้ ทว่าเป็นได้สูงสุดแค่พระอนาคามี ต่อจากนั้นก็อั้นไว้ เป็นอนาคามีอยู่แค่นั้นอีกแหละ แล้วก็บำเพ็ญโพธิสัตวภูมิไปต่อๆไป นานเท่าใดก็ตามก็ให้อดกลั้นอั้นความเป็นอรหันต์เอาไว้แค่ตรงนี้ โน่น ถ้าจะเป็นอรหันต์กันแล้วก็ค่อยบรรลุพรวดขึ้นเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเลย เอาตอนโน้น
กล่าวเล่ากันไว้อย่างนี้
ก็มี เรื่องอันความเป็นอรหันต์หรืออั้นความเป็นอริยะไว้นี้มันขัดแย้งกับความเป็นลำดับอย่างวิเศษน่าอัศจรรย์ของพระพุทธเจ้า เห็นได้ชัดๆ หรือยิ่งไม่เคยมีสภาวะเป็นพระอริยะกับเขาเลย เป็นปุถุชนอยู่แท้ๆ อันไปอันมาแล้วก็พรวดตัดลัดผลุงทะลุขึ้นมาเป็นพระอริยะระดับพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเลย มันก็เห็นได้ชัดว่าไม่เป็นไปตามลำดับ นี่คือขัดแย้งคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วประการที่หนึ่ง และไม่ครบครันด้วยปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท คือไม่ยอมให้บรรลุผลกันสักที นี่ก็ขัดแย้งอีกแล้วประการที่สอง และอั้นอั้นไว้ไม่มีปฏิเวทครบ มีแต่ปริยัติ หรืออาจจะอย่างดีมีแค่ปฏิบัติ
แล้วก็ให้อั้นไว้ไม่ให้บรรลุผล
ไม่ว่าจะเป็นอริยะใดๆก็ไม่ได้ โน่นจะเป็นพระพุทธเจ้า ค่อยพรวดผลุงขึ้นทันทีทันใด ในวงเล็บอายตกะ เป็นการบรรลุสูงสุดโดยปัจจุบันทันด่วน ในวงเล็บอายตเกเนวะ อัญญาปฏิเวโท
ซึ่งก็ได้ยกอ้างอุโปสถสูตร
ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มาให้ฟังแล้วว่า จะต้องไม่บรรลุพรวดพราดอย่างนั้น ในวงเล็บ นายตเกเนวะ อัญญาปฏิเวโท นี่ก็ขัดแย้งคำสอนพระพุทธเจ้าอีกประการที่สาม เพราะทุกอย่างไม่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีลำดับจนถึงขั้นเนื้อหาตามขั้นตอน ซึ่งที่จริงแล้วแม้เป็นลำดับก็ยังซับซ้อนด้วยต้น กลาง ปลาย สลับย้อนกลับไปกลับมาเรียงขั้นเรียงระดับลึกซึ้งเหลือแสน ดังได้กล่าวมาแล้วว่า เพราะเถรวาทนั้นถือมั่นกันจริงๆเลยว่า พระอรหันต์ตายหมดลมหายใจกันลงไปจะต้องขาดสูญมีอะไรเกิดอีกไม่ได้ ซึ่งเป็นการตู่คำตรัสของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเล่มสิบเจ็ด ยมกสูตร
ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
ถึงสองร้อยเจ็ด
พระสารีบุตรยืนยันไว้ชัดเจนว่าถ้าใครเข้าใจว่า
พระอรหันต์เมื่อตายไปแล้วย่อมขาดสูญย่อมพินาศย่อมไม่เกิดอีก ผู้นั้นเป็นผู้มีทิฏฐิชั่วช้าหรือมีความเห็นชั่วช้าในวงเล็บปาปกังทิฏฐิคตังทิฏฐิหรือความเห็นความเข้าใจเช่นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิที่นำมาอ้างยืนยันให้ฟังนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกของนิกายเถรวาทนี่เองพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนทั้งปัจจัยให้เกิดและไม่ให้เกิดในวงเล็บตายสนิทอย่างละเอียดซึ่งระบุชัดว่าให้ดับเหตุร้ายเท่านั้น เช่น
ดับความกำหนัด
อัสสาทะอาสวะเป็นต้น ไม่ใช่ให้ดับขันธ์ห้าหรือดับรูปเวทนาสัญญาสังขาร
วิญญาณอย่างพาซื่อ เพราะในสัตว์ในบุคคลจริงๆที่ยังเป็นๆอยู่นั้น
ยังมีชีวิตจะไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อมไม่ได้
ต้องมีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นปัจจัยแก่กันและกันอยู่ครบทั้งห้าแน่ๆ แต่ผู้บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างถูกตรงนั้น ท่านฆ่าความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เฉพาะส่วนที่เป็นนามธรรมในขันธ์ห้าที่มันถือมั่นว่าเป็นตน อุปทานว่าเป็นอัตตาในขันธ์ห้าของท่านได้ต่างหาก ดังนั้นจึงจะต้องจับมั่นให้ถูกเฉพาะสภาพของอุปทานนั้น อัตตานั้น แล้วฆ่าเฉพาะสภาวะนั้นๆให้ตายสนิท อย่าเลอะเทอะไปฆ่าสภาวะอื่นให้เสียหาย อุปทานใด อัตตาใดที่อริยสาวกนั้นไม่เข้าไปถือมั่น อนุเปตาได้แล้ว และอุปทานใด อัตตาใดที่อริยสาวกนั้นไม่ยึดมั่นแล้ว อนุปาทินนา ผู้นั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล หิตายะ เพื่อสุข สุขายะ ตลอดกาลนาน นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้บรรลุสูงสุดนั้นย่อมอยู่เพื่อประโยชน์เกื้อกูล ย่อมอยู่เพื่อสุขที่สูงสุด วูปะสมสุข จึงต้องยังยึดยังถือเอา อาทานอยู่ เพราะยังมีชีวิต ยังต้องอาศัยขันธ์ห้าอยู่ แต่ก็ไม่ยึดอย่างอุปทานแล้ว ถ้าเรียกว่ายังยึดก็ยึดอย่างสมาทาน คือแทนที่จะยึดอย่างอุปะในวงเล็บ มั่น เข้าไป ใกล้ โดยประการทั้งปวง ก็ยึดอย่างสมะในวงเล็บ สงบ ได้ระดับ เรียบร้อย เที่ยงธรรม ยุติ โดยความหมายก็คือ ยึดชนิดที่มีความรู้ความสามารถระดับอริยะ ดังนั้น ผู้ที่ยึดถึงขั้นสมาทานจึงคือผู้ยึดได้อย่างสงบถึงขั้นได้ระดับอริยะ ยึดได้อย่างดีเรียบร้อย ยึดอย่างมีความเที่ยงธรรม ยึดไว้อย่างยุติ ถูกแล้ว เหมาะควรแล้ว ประกอบแล้ว จบแล้ว ตกลงแล้ว ความไม่เกิดอีก ความพินาศ ความขาดสูญจึงเป็นเรื่องเฉพาะของพระอรหันต์ท่านเอง ซึ่งท่านเป็นผู้ทำลายเฉพาะอาสวะ ขีณาสวะของท่านเองเท่านั้น เมื่อท่านทำได้สำเร็จแล้ว ก็เป็นจบกิจของท่านเอง เพื่อท่านเองหมดแล้ว ส่วนกิจที่ท่านจะทำต่อไป จึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลผู้อื่น ในวงเล็บพหุชนะหิตายะ โลกานุกัมปายะ ซึ่งเป็นปกติของผู้หมดตัวตน หรือหมดความเห็นแก่ตัว และจะไม่ใช่ผู้ดูดายเลย จึงเป็นผู้มีบุญแท้ๆ คือมีบุญกริยาวัตถุสิบอยู่อย่างเห็นได้ในชีวิตของท่านนั่นเอง พระอรหันต์ที่แท้ของพุทธจริงเป็นสัมมา จึงทำงานรื้อขนสัตว์ตามปกติ หรือทำหน้าที่โพธิสัตว์ เพราะมีโพธิญาณที่ถูกต้องเป็นจริง ผู้ที่ได้ชื่อว่าพระโพธิสัตว์คือผู้มีโพธิไม่ใช่แค่ผู้อยากได้โพธิ จึงไม่ใช่ปุถุชนผู้แค่ตั้งใจหรือปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเท่านั้น แต่เป็นผู้มีโพธิ ซึ่งหมายถึงความรู้ขั้นตรัสรู้ในตนเป็นญาณไปตามลำดับจนกว่าจะครบสูงสุดเป็นสัมมาสัมโพธิญาณก็ได้เป็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นโพธิสัตว์ที่นิกายเถรวาทหมายจึงเป็นแค่ผู้ยังไม่มีโพธิตลอดกาล เพราะเป็นแค่ปุถุชนอยู่ตลอดกาล หรือผู้มีความอยากได้โพธิอยู่ตลอดกาล แต่ไม่มีสิทธิ์ได้ ซึ่งเป็นความหลงเข้าใจผิดของเถรวาทดังได้อธิบายมาแล้ว จึงอย่าเข้าใจกันเพียงว่าโพธิคือความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่แท้แล้วโพธิเป็นความตรัสรู้ของพระอริยะที่บรรลุจริงไปตามลำดับ ซึ่งเป็นความรู้ขั้นอริยะ และต้องบรรลุความเป็นอริยชนไปตามลำดับจริง ขอให้ชาวเถรวาททั้งหลายศึกษากัน และปฏิบัติพิสูจน์กันให้พ้นมิจฉาทิฏฐิ และจนพ้นสักกายทิฏฐิ กระทั่งพ้นอัตตานุทิฏฐิ สุดจบจนรู้เห็นแจ้งอนัตตลักษณะในทวารทั้งหกได้ด้วยญาณของตนในตนเถิด มิใช่รู้เห็นแจ้งอนัตตาแค่ด้วยความเข้าใจ หรือแค่รู้ซึ้งถึงความหมายได้ลึกอยู่เท่านั้น แต่ต้องมีความเป็นอนัตตานั้นๆในตนจริง หรือมีสภาวะความไม่มีตัวตนของอาสวะนั้นๆในตนจริง จึงจะชื่อว่าถึงความเป็นอรหันต์และจะเข้าใจความเป็นโพธิสัตว์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ที่อยู่ด้วยกัน ที่ร่วมกันอยู่ได้ชัดแจ้งแน่แท้ อันที่จริง เรื่องโพธิสัตว์หรือเรื่องอรหันต์นี้ มหายานก็มิจฉาทิฏฐิกันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆ เลอะเทอะมากกว่าเถรวาทเสียด้วยซ้ำ แต่ข้าพเจ้าจะไม่ขยายในที่นี้ เพราะขืนอธิบายสอดไว้ตรงนี้ก็จะยาวไป ก็ขอตัดไว้แค่นี้ บอกซ้ำยืนยันได้ก็แต่เพียงว่าผู้ใดยังมีความเป็นเถรวาท เป็นมหายานอยู่ในจิตจริง ก็คือผู้ยังสังฆเภทในตน เรื่องสังฆเภทนี้ ผู้มีภูมิธรรมก็จะพึงรู้จักการปฏิบัติตามรูป ตามนาม ตามความเหมาะสมที่ยืนอยู่บนความถูกต้องของพระธรรมและวินัย มาถึงบรรทัดนี้ณบัดนี้ ผู้มีความเฉลียวฉลาดเพียงพอที่จะตามรู้ ก็คงจะได้รู้ได้แจ้งแทงทะลุมิใช่น้อยแล้ว และแปลกจากที่เคยได้รู้ตามๆกันมาแน่ๆ เรื่องใหญ่ที่สุดที่สำคัญ ไม่ว่าจะเอียงไปข้างเถรวาทหรือมหายานที่คนยังไม่รู้ หรือรู้แต่ยังไม่ถูกต้อง หรือถูกต้องแต่ยังไม่ลึกซึ้งครบครันเพียงพอนั้น ก็คือตัณหาทั้งหมดทั้งสิ้นนี่เอง อันมีกามตัณหานั้นหนึ่ง ภวตัณหานั้นสอง โดยเฉพาะวิภวตัณหานั้นสาม ความไม่รู้ หรือรู้ยังไม่ถูก หรือถูกแต่ยังไม่ครบในตัณหา นี่แหละเรื่องใหญ่ คือไม่รู้แจ้งสิ่งนี้ เพราะไม่เข้าถึงสภาวะจริงของอาการอารมณ์ของตัณหาทั้งสามเหล่านี้ ถ้าผู้ใดรู้แจ้งเข้าถึงครบสามตัณหานี้ ก็หวังได้ว่าจะจบ คือหมดสิ้นอวิชชา คือได้รู้ได้เข้าใจได้เข้าถึงมาเป็นลำดับขั้น ผู้ที่ได้รู้นั้นก็สำเร็จวิชาไปเป็นขั้นๆที่ท่านฟังจบไปแล้วนั้น คือหนังสือเสียงเรื่องคนคืออะไร ทำไมสำคัญนัก ในหัวข้อทิศทางของพระอริยะ และหัวข้อใครจะเป็นพระพุทธเจ้า ขอเชิญท่านติดตามตอนต่อไปในหัวข้อชื่อว่าเรื่องราวของตัณหาทั้งสาม